สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจังก็จะมารีวิวนะคะ รีวิวเบียร์ออกใหม่นะคะ ปกติเป็นคนไม่ดื่มเนาะ普通は飲まない
飲まない。
ปกติเนี่ยไม่ดื่มนะเพื่อนๆ แต่ว่าพอดีเขาออกใหม่นะคะ แล้วก็คือขายเฉพาะในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ที่เดียวนะคะ ทั่วประเทศเนี่ยเนาะแล้วเขาก็คือผลิตไม่ทันนะเนาะตอนนี้ก็คือหมดไปแล้วอะค่ะ ก็เลยต้องถ้าเกิดใครอยากจะดื่มนะเพื่อนๆก็ต้องรอจนถึงวันที่ 20 เมษายนนะ โคเละก็วันนี้ก็เลยแบบว่าทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับซึมามินะคะเพื่อนๆซื้อโอซึมามิก็คือของแกล้มนะคะ แกล้มเหล้าอะไรพวกเนี้ยเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นเกี๊ยวซ่า <laughs> เกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็อันนี้อาจารย์อยากกินลาบเนาะลาบหมูนะคะ ลาบหมูแล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆกับลูกชิ้นปลาบ้านเราอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาจะใส่ปลาหมึกด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอิกาเทนนะคะ อิกาเทน แล้วก็อันนี้เป็นไก่ย่างญี่ปุ่นนะยากิโทริ และอันนี้เป็นพี่แครอทเขาชอบนะคะมันฝรั่งสลัดมันฝรั่งเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็นี้ ที่อาจารย์จะมารีวิวนะคะอาซาฮินะคะ Super Dry อาซาฮิก็เป็นเบียร์ที่เขาออกใหม่อ่ะเนาะที่เพื่อนๆอาจารย์ก็ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่หรอกว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบว่าเขาฮิตกันเนาะแล้วก็มีโฆษณามาก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยอยากจะลองนะคะเขาบอกว่าเนี่ยมันสามารถเปิดแบบเนี้ยค่ะ เปิดปกติเนี่ยกระป๋องเบียร์นะคะ เปิดแล้วมันก็จะเป็นช่องใช่ไหมช่องเล็กๆ แล้วก็ดื่มตรงช่องนั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้นะคะเขาคิดค้นขึ้นมา เหมือนปลากระป๋องเลยเพื่อนๆนะあの缶詰の
うん。
あのなんだっけ
うん。だ。
ツナとか缶詰のやつみたいな感じ
そうだね。
ね
これで
นะเดี๋ยวมาเทียบนะคะเทียบกระป๋องเบียร์ปกตินะคะ
これはね、これはね、これね。
เนี่ยดูอาซาฮินะคะ เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลากระป๋องโอพี่แครอทเตรียมให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะปลากระป๋องมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นออกใหม่นะคะ ที่เขาคิดค้นขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวให้พี่แครอทก็เปิดนะคะ気をつけてね
うん。はい。
あの開けて
開けて。
อืม ให้เปิดให้ดูนะคะ
はい、開けてください。いいですか。
อืม
はい。じゃあ飲みます。
ให้พี่แครอทเปิดอ่ะ
はい、いけますね。
อืม気をつけてね泡が出るって
そっか。
すごい出るってわわわわ
あららら。
早く早く開けて早く開けてわもったいないもったいない飲んで飲んで
ちょっと温度
もったいない
上げすぎよ。
すげえ
ちょっと温度上げすぎ。
そっか、温度上げすぎちょっとあったかเลอะเทอะเลอะเทอะหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยนะคะจากก็
うん。上げすぎ。うん、やばいやばいやばい。
คือมันมีความพิเศษตรงที่เพื่อนๆ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราแช่เย็นนานเกินไปนะคะ ฟองมันจะไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาออกจากตู้เย็นมาเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติสักพักนึงนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีอะไรเงี้ยเขาก็จะพอดีนะคะเพื่อนๆ
あ、これやった
ก็คือจะมี
これやった方がいいと思う。この下に、絶対こぼれるから。
本当
うん、絶対、もう温度高いからね。
そっか。
いや、本当冷やさないと、本当、うん、やばいやばい。本当、本当にこれした方がいい。
พี่ก็เราบอกว่า
うん。
เดี๋ยวมันจะฟูนะคะเพื่อน เดี๋ยวอันจะเปิดให้ดูนะคะว้า私
うん。絶対、もうちょっと温度高いから。
จะได้
うん。もうちょっと温度冷やさないと。温め。はい、はい、はい、乾杯。はい。
これはちょっと待って。
まあ、あんまりでもない。はい、はい、はい、泡がね。はい。
นี่ค่ะมัน
こんな感じ。はい。
จะเป็นแบบนี้
はい、はい、乾杯。
แล้วก็ไปคือเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามันอุ่นเกินไปอ่ะ คืออันจะเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาวางไว้อุณหภูมิห้องประมาณ 10-20 นาทีอ่ะ
あうん、美味しい美味しい。美味しい。
ก็เลยเป็นแบบนี้
はい。はい。移動。
เลอะเทอะไปหมดเลยรู้ค่ะ คืออยู่ในกระป๋องนะคะ มันก็ยังมีฟองอ่ะเพื่อนๆเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเบียร์สดนะ
はい、ビアホール。
นามาบีหรือเนี้ย
生ビール。はい。いただきます。
いただきます。ちょっと餃子食べてみるわ。ก็จะกิน ก็จะแกล้มนะคะเพื่อน แกล้มเบียร์ด้วยเกี๊ยวซ่านะคะเกี๊ยวซ่า食べましょう。うん、美味しいわ。
อร่อยです。
うん。อร่อยอร่อย
อร่อย。うん。
おいしい。
半分。いや、これ、うん、こっち食べるか。
ถ้าเกิดเราอยากให้มันมีฟองนะเพื่อนๆเขาบอกว่า
うん。
ให้จับแบบเนี้ย อุณหภูมิมือ มันก็จะมีฟองขึ้น
うん。はい。
อันจังก็แบบไม่รู้หรอกนะว่า มันเป็นเหมือน เบียร์สดหรือว่าเบียร์ไม่สดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่เป็นคนดื่มเบียร์ไงแต่ว่าเห็นคนญี่ปุ่นนะคะที่เขารีวิวนะเขาบอกว่ามันเหมือนเบียร์สดเลยอะ เบียร์สดที่แบบว่าเทใส่เหยือกกินตามร้านอะไรอย่างเงี้ย
うん。
ก็อร่อยดีนะคือแบบこれはマイルドだね。
うん。
なんかそんなに
うん。
濃
うん。
くない。
うん。美味しい。
อร่อยอร่อย
うん。
เกี๊ยวซ่าเหลือตัวเดียวแล้วค่ะ พี่แครอทกินหมดไปก่อนแหละ อันนี้ของอาจังนะคะ ตัวใหญ่มาก อร่อยอร่อย
空っぽ。
วันนี้นะคะอาจังกับพี่แครอทก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวกินต่อเนาะแล้วก็ เนี่ยค่ะ เป็นคนที่ไม่ดื่มจริงนะคะเพิ่งจะหมดเป็นนิดเดียวเอง <laughs> ยังเหลือตั้งครึ่งหนึ่ง
空っぽ。まあ一応残ってるけど、
まだ残ってる
うん、空っぽに。はい。
<laughs> พี่แครอทหน้าเริ่มแดงแล้วนะคะ เป็นคนไม่ดื่มไงไม่ค่อยดื่มไม่ใช่ไม่ดื่ม ไม่ค่อยดื่มนะอาจารย์ก็เหมือนกันไม่ค่อยดื่มแต่ว่า จะคอแข็งกว่านะคะคอแข็งกว่าพี่แครอทพี่แครอทจะคออ่อนกว่า <laughs> วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
まあ、สวัสดีครับ。